สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนเช้าพี่น้อง มื้อนี้ตื่นขึ้นมา มาเป็นแนวนี้พี่น้องนี่หมอกเต็มเลยเนาะ ส่ำยามนะ ส่ำยามสิเบิดฝนแล้วนะพี่น้อง แสดงว่าฝนนี่ยังสิบ่ตกอีกหลายมื้อเลยนะพี่น้องเอ้ย หมอกเต็มมาแนวนี้เนาะ แม่นอยู่บ่พี่น้อง หมอกขึ้นมาแนวนี้มันเป็นจั่งใด ฝนสิตกหรือบ่หรือจั่งใดก็เม้นมาบอกกันเด้อพี่น้อง บ่นอนเราก็ตื่นเนาะ ตื่นมาแล้วก็สิออกไปไถนา แต่หมอกหมอกเต็มแนมบ่เห็นทางเลยพี่น้อง บ่เห็นทางเลย อื้อติ โอ้แนมบ่เห็นภูเลย <laughs> จนเปียกหมดใบไม้ส่ำฝนตก พร้อมหมอกมันลง พอดอกเมื่อคืนนี้ เสียงน่ะหมอกตกปกแป๊กปกแป๊กคิดว่าฝนตก แต่แท้บ่แม่นเนาะ เป็นน้ำหมอกพี่น้องเอ้ย มื้อนั้นก็เสียงเป็นหวัดแหน่น้อยหนึ่งเนาะพี่น้อง อ่าเนาะเดี๋ยวเราจะออกมาหน้าก่อนพี่น้องเอ้ยไปหาไถนาต่อเนาะ หางัวออกก่อนพี่น้อง เอางัวออกไปกินหญ้าก่อน งัวเถิกลำตัวนี้เนาะพี่น้องออกไปผูกกินหญ้าอยู่ทุ่งเพราะว่าเลี้ยงมันบ่ได้ปล่อยมันนะมัน เพราะว่าไปจับมันมา แต่ว่างัวตัวน่ะ งัวซุมนั้นน่ะ ปล่อยเนาะ มันบ่บ่เห็นมาสองสามมื้อแล้ว แต่ว่าก็บ่ทันได้ไปนำเนาะ เพราะว่ายังสิไถนาให้มันแล้วก่อนพี่น้องเอ้ย มันจะเอางัวออกก็ไปเกลือปลาก่อนเนาะ เกลือปลาก่อน ไป <coughs> โอ้ น้ำก็สี สีแนวนี้เลยเด้ฝนตกเมื่อคืน เมื่อวานนะ แต่ยามมื้อเช้าแต่ แต่ละมื้อก็แนวนี้แหละพี่น้องเอ้ยมา ตื่นแต่เช้า มา เอางัวออกแล้วก็มาเกลือปลาเนาะ อันคือเห็นเห็นหน้าหน้านี่ก็ เอางัวออกเกลือปลาแล้วก็จั่งไปไถนานะพี่น้อง นั่นเนาะ เลี้ยงไว้พอได้กินพี่น้อง ลูกปลาน้อยหลายหลายเห็นบ่ นี่นี่ นี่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  บ่รู้ว่าลูกปลา มันเป็นลูกปลาอิหยังหรือหยังหรือว่าเป็นปลาซิวบ่หรือว่าจั่งใดบ่นั้นก็บ่ บ่เข้าใจคือกันเนาะ บ่รู้คือกัน เห็นบ่ อืม หลายหลายบางทีพู้น เดี๋ยวมันเป็นลูกปลามันบ่ทันใหญ่บ่แต่ว่าหน้าตามันคือปลาซิว โอ้ โอ้ หลายหลาย ปลาใหญ่บ่ค่อยขึ้นมากินดอกปลาใหญ่ มามันก็ มันย้านบ่ อืม โอ้ปลาน้อยปลาใหญ่เด้อตัวนี้ ตีหัวปลาน้อยสองๆอยู่เนาะ <laughs> บ่รู้ว่าลูกปลาอิหยัง แต่ว่าเป็นลูกปลาตะเพียนบ่ แต่ว่าลูกปลานะ ปลากินหญ้า ปลานวลจันทร์บ่ แต่ว่า ปลานิลนี่คือสิบ่แม่น บางทีก็ลูกปลาปาก ฮะ เอ้อ เอาออก นอนผู้เดียวยุงกินได้พี่น้องเอ้ย ยุงกินมันผู้ โปเบิด กินน้ำ ไป โอ้ทางนั้นเป็นภูนะพี่น้อง จะแนมบ่เห็นเลยเนาะ จะไหนงัวตัวนี้ดึงจะได้ก็บ่ไป มันคันมัน มันเข้าไปเกา คันโตคันหยัง เรียบร้อยผูกเพิ่นไปนี่แหละ <laughs> เบิดมื้อแล้ว ยามมื้อแลงจั่งมาเอาเพิ่น ไปเข้าคอกเนาะ ผูกเพิ่นกินอยู่นี่ล่ามเสือกยาวๆเอาพี่น้องเอ้ยผูกเสือกยาวๆเอา น้ำหมอกก็บ่ทันจางอยู่เห็นบ่ภู บ่ทันเห็นภูอยู่เนาะ หมอก ที่แรกว่าเอางัวออกแล้ว เกือปลาแล้วก็สิไปไถนาเนาะพี่น้องก็เลย ให้แม่นกี้เพิ่นว่าสิไปตลาด มันกำลังช่วยเขาอยู่เนาะ จะสิไปตลาดบ่เฮ้ย เพิ่นสิไปตลาดก่อนเนาะ เพราะว่า ถ้าน้องน้องน้ำคิงก็บ่ทันตื่นหั้นนะ ก็เลยถ้าเพิ่นมาแต่ตลาดจั่งสิ ออกมานะไปไถนาเนาะ ให้สิมาเบิ่งเป็ดน้อยไก่น้อยพี่น้อง เฮ้ยจะเกลือแล้วเบิดแล้วบ่ ถ้าเป็ดไก่นี่แม่น้ำคิงเพิ่นเป็นคนรับผิดชอบเนาะพี่น้อง เป็ดไก่ นี่ไก่เนาะไก่พันไข่พี่น้อง เอาโฟกัสจ้ะอันนี้ สิบโตบ่ดอนเอามาก็บ่กี่ อันนี้เป็นไข่เป็ดนี่เนี่ยสองสี่หก แปดสอง สองสี่หก ไข่เป็ดน่ะหกหน่วยไข่ไก่สองหน่วยมันไข่รวมกัน ไข่เป็ด อันนี้มันกำลังพักพี่น้องประมาณสิบปลายฮะสิบปลายหน่อยแหละ กำลังพัก อิ่มแล้วแปดเจ็ด ปล่อยมันก่อน เรียบง่ายว่าเลยเด้พี่น้อง เอานะพี่น้องก็สิได้ปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้แหละพี่น้อง พ้อกันอยู่หน้าพุ่นแหละเนาะ